ดูแค่หนึ่งนาทีชีวิตก็เปลี่ยนนะครับพบกับช่องบ่าวยุทธบึงโขงหลงนะครับบ่าวยุทธบึงโขงหลงนะครับ เราะดูเราะเที่ยวเราะกินนะครับเราะดูวิถีชาวบ้านนะครับ บึงโขงหลงนะครับของชาวบ้านบึงโขงหลงนะครับ วันนี้นะครับไปไหนไม่ได้นะครับบ่าวยุทธนะครับมาจากร้านนะครับกลับมาบ้านแล้วก็นะครับ ฝนตกนะครับไปไหนไม่ได้นะครับก็เลยถ่ายหน้าบ้านตรงนี้เป็นหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านบ่าวยุทธนะครับหน้าบ้านบ่าวยุทธนะครับ ก็จะมีนะครับนี่ครับ ข้างๆก็จะเป็นต้นไม้นะครับต้นไม้นะครับ เป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง นะครับมีไม้ต่ำไม้สูงไม้เตี้ยไม้เลี่ยดินนะครับไม้กินหัวนะครับไล่ตั้งแต่นะครับนี่พยุงพยอมนะครับกล้วยนะครับขนุนนะครับเงาะนะครับลิ้นจีนะครับมะเฟืองมะไฟครบนะครับ ผักก็เป็นผักเม็กผักติ้วนะครับมะพงมะพร้าวด้านล่างก็เป็นพวกผักหวานนะครับผักหวานดอกกระเจียว นะครับนี่ข้างๆบ้านบ่าวยุทธนะครับ ด้านหน้านี่เป็นหน้าบ้านบ่าวยุทธนะครับหน้าบ้านบ่าวยุทธก็จะมีนะครับนาข้าวนะครับอยู่หลังอำเภอนะครับหลังอำเภอนะครับหลังอำเภอบึงโขงหลงประมาณสักกิโลกว่าๆนะครับหลังอำเภอกิโลกว่าๆเนาะ นะครับนี่นะตรงหน้าก็จะเป็นทุ่งนานะครับทุ่งนานะครับหน้าบ้านยุทธก็จะมี นี่ครับบรรยากาศหน้าบ้านบ่าวยุทธนะครับ ฝนตกนะครับฝนตก นะครับฝนตก นะครับนี่นะบรรยากาศหน้าบ้านบ่าวยุทธนะครับ เป็นบรรยากาศไหมครับ ฝนตกตลอดเลยนะครับห้าหกเจ็ดวันนี้นะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับ นะครับนี่ครับถ่ายให้ดูนะครับชัดๆหน่อย นะครับนี่ นี่ตรงนี้คือหน้าบ้านบ่าวยุทธนะครับ นะครับ บรรยากาศหนท้องฟ้าก็จะมืดๆนะครับฝนตกนะครับฝนตกนะครับฝนตก นะครับรอบๆบ้านยุทธก็จะเป็นทุ่งนาเนาะทุ่งนานะครับนาข้าว นะครับ ข้างๆก็จะเป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณสักหนึ่งไร่นะครับ สามสิบเมตรนะครับยาวสินะครับยาวลงไปจนถึงสามไร่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนั่นแหละครับ ตรงนี้ก็เป็นบ้านรอบบ้านก็มีต้นไม้มีสวนหน้าบ้านนะครับมีทางหน้าบ้านก็จะเป็นที่จอดรถ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหลังอำเภอนะหลังอำเภอบึงโขงหลงนะครับหลังอำเภอบึงโขงหลง นะครับก็จะมีต้นไม้ นะครับบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดี นะครับบรรยากาศดีนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเดินไปด้วยนะครับดูบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศนะครับ นะครับบรรยากาศ รอบๆบ้านนะครับ ออกไปออกไปถนนหน้าบ้านอีกประมาณสัก ไม่ถึงถึงห้าร้อยเมตรนะครับนี่ นะครับก็จะเป็นถนนใหญ่ถนนหลักนะครับถนนหลักบ้านแพงนะครับ นะครับปั๊มพีทีเนาะ นะครับอันนี้ตรงหน้าบ้านบ่าวยุทธนะครับหน้าบ้านบ่าวยุทธ นี่ครับก็จะมีต้นไม้นะฮะบ่าวยุทธปลูกไว้นะครับมีกล้วยมะพงมะพร้าว นะครับนี่ส้มองส้มโอเยอะนะครับนี่ กล้วยมากเลย นะครับนี่มีต้นไม้เยอะแยะมะนงมะนาวนะครับผักติ้วผักส้มโฮงนะครับนี่ผักชะอมนะครับเยอะ นี่หน้าบ้านนะครับหน้าบ้านบ่าวยุทธนะครับหน้าบ้านบ่าวยุทธนะครับ หน้าบ้านบ่าวยุทธนะ ทุ่งนานะครับหน้าบ้านยังมีสวนหย่อมหน้าบ้านด้วยนะครับ สวนหย่อมน้อยหน้าบ้านด้วยนะครับ สวนหย่อมน้อยหน้าบ้านนะที่บ้านบ่าวยุทธนะครับ ฝนตกนะฮะวันนี้ฝนตก นะครับ ท่านไหนที่นะแวะมาเที่ยวบึงโขงหลงนะฮะก็แวะมาได้นะครับ มาได้นะครับ บรรยากาศดี นะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับท่านไหนที่อยากไป นะครับ ขึ้นเขาก็อาจจะลำบากนิดนึงเนาะ <laughs> ปีน ปีนภูวัวนะดูถ้ำนาคาไปภูทองภูทอกอย่างนี้นะครับไหว้ปู่อือลืออย่างนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ นะครับนี่ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศบ้านบ่าวยุทธนะครับ บึงโขงหลงนะครับอำเภอจังหวัดบึงกาฬเนาะนะครับ นี่นะครับ รอบๆบ้านยุทธก็มีทุ่งนานะทุ่งนาล้อมรอบเลยอ่าทุ่งนายังเป็นป่าอยู่ช่วงนี้ ป่าก็เป็นป่าแบบป่าริมห้วยเขาเรียกว่าป่าริมห้วยเนาะที่เป็นต้นไม้เยอะเนี่ยคือเป็นริมห้วยนะริมห้วยสาธารณะนะครับ นะถ้าไม่ใช่ริมห้วยน่าจะถูกตัดหมดเลยล่ะนะครับต้นยางนงยางนาเนี่ย นะครับนะครับยังมีนะครับข้างๆบ้านประยุทธ์ก็จะเป็นที่ของหมอนะครับของหมอแต่ยังไม่มีใครมาอยู่หรอกที่มันหกเจ็ดไร่นี่แหละนะครับ นะครับข้างบ้านประยุทธ์ของประยุทธ์นะสามไร่นะครับรอบๆก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ลูกทุ่งนาหมดเลยนะครับเราทุ่งนาหมดเลยนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ อากาศดีร่มรื่นนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับช่องบ่าวยุทธบึงโขงหลงนะครับเราะดูเราะเที่ยวเราะกินนะครับ เราะดูวิถีชีวิตนะครับชาวบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับดูแค่หนึ่งนาทีชีวิตก็เปลี่ยนนะสโลแกนบ่าวยุทธนะครับดูแค่หนึ่งนาทีชีวิตก็เปลี่ยนนะครับฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับบ่าวยุทธบึงโขงหลงบึงโขงหลง